บ้านอยู่ไหน
ระยองครับ
ระยองอันนี้ระยอง
นครปฐมครับ
นครปฐม
นครปฐมครับ
ชลบุรีครับ
ชน
เชียงใหม่ครับกรุงเทพครับ
กรุงเทพ
นนท์ครับ
นนท์
กาฬสินธุ์ครับชุมพรอะ
ประจวบครับ
ประจวบ
นครศรีครับ
อุดรครับ
นครปฐมครับ
ประจวบครับ
ซึ่งนักบอลในสโมสรเนี่ยมันจะไม่มาจากจังหวัดเดียวไหนที่ เล่นฟุตบอลดีความสามารถดีแต่ว่า ไม่รักไม่สามัคคีกัน ไม่ทำให้ชุดเราอ่ะไม่ประสบความสำเร็จได้เรื่องแรกเลยโค้ชฝากไว้เรานั่งกินสมมติในกลุ่มเราเนี่ยมี5คนแต่เพื่อนมันหายไปคนนึงแล้วก็รีบกินหมดเลยไอคนนี้มันท้องเสีย ไปเข้าห้องน้ำอยู่หรือไปทำอะไรทุกอย่างหนึ่งมาทีหลังกับข้าวหมดแล้วอย่างเงี้ยอันนี้เป็นความไม่ใส่ใจของพวกเราระหว่างที่เรานั่งกินข้าวด้วยกันถูกป่ะทุกคนเนี่ยนั่งกินข้าวอยู่ด้วยกันเราเห็นหน้าอยู่แล้วว่ามีใครหายไปบ้างเฮ้ยลองดูดิมันไปไหนวะมันหายไปสัก5 นาทีเนี่ยเฮ้ยไปตามมันไหมมันเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยอันนี้คือเป็นเขาเรียกอะไรความละเอียดเล็กๆน้อยๆในการอยู่ร่วมกัน หรือเราจะกินแล้วเราก็ตักข้าวให้มันไว้ไม่ได้กินจนหมดเลยใช่ป่ะอันเนี้ยพอเพื่อนกลับมาเห็นว่าเราตักข้าวให้มันเนี่ย มันดีใจถูกไหมอันเนี้ยมันก็ยิ่งรักเราใหญ่เลยมันยิ่งส่งเสริมความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมากขึ้นกว่าเดิมอีก เล่นในสนามเนี่ย เล่นกัน50-50จะไล่เสียบกันเต็มที่ได้เลย นะฟาวขอโทษกันแต่ข้างนอกออกมาพวกเราต้องช่วยเหลือกัน รักสามัคคีกันอันนี้เป็นจุดแรกที่ทำให้เราเนี่ย ประสบความสำเร็จโค้ชผ่านมาหมดแล้วทุกอย่างเลยเห็นภาพหมดเลยที่เราเป็นเนี่ยเด็กๆเนี่ย โค้ชเคยผ่านมาหมดแล้ว ระยะทางมียาวไกลมากอย่างโค้ชเนี่ยเล่นชุดใหญ่ของสุพรรณ ตั้งแต่อายุ17ตอนม.5 นะชุดใหญ่นะ ชุดของสุพรรณเลยก็อีก2 ปีเองเรา15ใช่ไหมอีก 2-3 ปีแล้วเราจะได้เล่นแล้วเรื่องความฝัน ทุกคนเนี่ยมีฝันอยู่แล้วทุกคนที่มาเนี่ย ออกจากบ้านมาลำบากออกจากพ่อแม่มาเพื่อมาอยู่รวมกันเพื่อมีความฝันเดียวกันคืออยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพถูกป่ะ คนที่ส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยรักพวกเราหมด อยากเห็นพวกเรามีสโมสร อยากเห็นพวกเราติดทีมชาติอยากเป็นตรงนั้นไหมเขาสนับสนุนเรามาซ้อมไปวันวันหนึ่งไปงั้นๆอ่ะไม่ตั้งใจก็ไม่มีค่าอะไรเลย แม้เราซ้อมตั้งใจดีมากเลยแต่ไม่มีผู้สนับสนุนเราก็ไปไม่ได้การพัฒนาเกิดจากการซ้อมที่ตั้งใจ ไม่ใช่ซ้อมไปเรื่อยๆวันๆหนึ่งไม่มีทางเลย โค้ชเนี่ยรุ่นเพื่อนโค้ชเนี่ย มีประมาณ30คน ที่เล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็กเลยนะถึงเวลาแล้ว14 15 16 17เนี่ย การเวลามาทำให้แต่ละคนหายไปเกิดจากอะไร ไม่เอาเหนื่อยซ้อมแดดร้อนฝนตกท้อ ไปทำอย่างอื่นดีกว่าเนี่ยเราเดี๋ยวเราก็โตขึ้น15 16เนี่ยใช่ป่ะใคร13 14บ้าง เนี่ยเดี๋ยวก็เราก็โตขึ้นแต่ระหว่างที่เราอยู่ที่เนี่ย เราเต็มที่ไหมเราซ้อม มีคุณภาพขนาดไหนที่ทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้นพวกเราต้องเก่งขึ้นในแต่ละวันกินเหล้าสูบบุหรี่มีไหม ไม่มีห้ามเด็ดขาด ใช่ป่ะเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยอยู่แค่เนี้ย ทำให้เรามีความฝันอะไรถ้าเราไปยุ่งตรงนั้นจบเลย ชีวิตการเป็นฟุตบอลแล้วจบเลยอย่าทิ้งการเรียนแต่ไหมเนี่ยอยู่ที่ตัวพวกเราละว่าจะมุ่งมั่นทำให้แต่ละวันเนี่ย มันสามารถพัฒนาตัวเองไปได้ไหม